สวัสดีค่ะนักเรียนที่อยู่ทางบ้านทุกคนนะคะคุณครูชื่อคุณครูสุภัตราเฉลิมเผ่า สำหรับในวันนี้เราจะมาพบกันในเรื่องของแนวทางการรับมือจากผลกระทบที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนั่นเอง จากที่เราเรียนในคาบเรียนที่แล้วเราเรียนถึงเรื่องของอะไรคะผลกระทบที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศถูกไหมคะเราจะมาต่อในเรื่องของอะไรคะแนวทางการรับมือและการป้องกันอันตรายที่เกิดขึ้นนะคะหรือแนวทางการป้องกันผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนั่นเองเรื่องผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศและแนวทางการรับมือจากผลกระทบการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศนะคะจุดประสงค์การเรียนรู้ของเราจุดประสงค์ก็มีขึ้นเพื่อรวบรวมข้อมูลและอธิบายผลจากการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิอากาศที่มีผลต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมอันที่2ก็คือออกแบบและนำเสนอนะคะแนวปฏิบัติเพื่อลดปัจจัยที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศของโลกและแนวทางการรับมือจากการเปลี่ยนแปลงหรือจากผลกระทบที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพทางภูมิอากาศนั่นเองก่อนอื่นครูขอสรุปและเชื่อมโยงความรู้เดิมของนักเรียนนะคะกระบวนการที่ทำให้เกิดสมดุลพลังงานของโลกที่นักเรียนเคยเรียนมาแล้วอย่างที่บอกว่าโลกเราต้องสมดุลถ้าไม่สมดุลแน่นอนที่สุดสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไรคะสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงไปและการที่สภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงไปนั้นก็คือเนื่องจากปัจจัยที่ส่งผลกระทบนั่นเองซึ่งนักเรียนเรียนผ่านมาแล้วนะคะใน3คาบที่ผ่านมาคราวนี้นะคะจากที่เรารู้ในปัจจุบันนี้เป็นทั่วไปเลยเราพูดถึงว่าโอ้ยโลกร้อนโลกร้อนโลกร้อนภูมิอากาศอุ่นขึ้นจริงหรือไม่มันร้อนขึ้นจริงหรือไม่แล้วที่ร้อนเนี่ยเรารู้ได้อย่างไรเขารู้ยังไงคะว่าโลกมันร้อนขึ้นพิจารณาจากอุณหภูมิของน้ำทะเลและอากาศที่สูงขึ้นนั่นเองอุณหภูมิของน้ำนะคะสูงขึ้นดูจากอะไรคะเขาสังเกตได้จากการละลายของธารน้ำแข็งนะคะที่ขั้วโลกพอเกิดการละลายของธารน้ำแข็งที่ขั้วโลกสิ่งที่ตามมาก็คืออะไรคะระดับน้ำเนี่ยก็จะสูงขึ้นแล้วก็คือน้ำจะท่วมนะคะดูจากอะไรอีกคะอย่างที่บอกนะคะระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นนักเรียนจะสังเกตเห็นว่ากราฟรูปนี้ด้านซ้ายมือของนักเรียนนะคะเป็นกราฟที่แสดงถึงอุณหภูมิของน้ำทะเลที่สูงขึ้นนั่นเองมีการประมาณการว่าการเพิ่มระดับน้ำของทะเลเฉลี่ยเนี่ยอยู่ระหว่าง 2.6 มิลลิเมตรถึง 2.9 มิลลิเมตรต่อปีนะคะไม่รวมค่า error ซึ่งอาจจะมีค่ามากกว่านี้นะคะแต่โดยทั่วไปเนี่ยแต่ละปีเนี่ยปริมาณน้ำนะคะจะทำให้ระดับน้ำทะเลเนี่ยเพิ่มขึ้นสูงถึงบวก 2.6 นะคะหรือไม่ก็ 2.9 บวกลบ 0.4 มิลลิเมตรต่อปีนะคะนอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยการเพิ่มของระดับน้ำทะเลเนี่ยยังเร่งไปอีกเรื่อยๆหมายถึงว่าในขณะนี้มันยังเร่งสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆในปีหน้าก็จะมากขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้นะคะเขาเห็นว่าอัตราเร่งของการเพิ่มระดับของน้ำทะเลเนี่ยมันมากขึ้นเรื่อยๆนะคะนอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยเขาดูจากอะไรคะอุณหภูมิอากาศที่สูงขึ้นใช่ไหมคะในที่นี้หมายถึงอุณหภูมิเฉลี่ยของอากาศนะคะที่มันเพิ่มขึ้นจากกราฟนี้นักเรียนจะมองเห็นแล้วว่าภาวะของอุณหภูมิโลกเนี่ยมันสูงขึ้นเรื่อยๆในช่วง100 ปีที่ผ่านมานับถึงปีพ.ศ.
2548 อากาศไข้ผิวดินเนี่ยทั่วโลกเลยนะคะมีอุณหภูมิสูงขึ้นเฉลี่ยประมาณ 0.74 บวกลบด้วย 0.18 องศาเซลเซียสซึ่งคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกเนี่ยเขารู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วนะคะจึงต้องมาช่วยรณรงค์ป้องกันไว้นั่นเองเขาสรุปว่าจากการสังเกตการเพิ่มระดับน้ำของน้ำทะเลเนื่องจากการเพิ่มอุณหภูมิโดยเฉลี่ยของโลกที่เกิดขึ้นตั้งแต่กลางคริสตศตวรรษที่ 20 นะคะค่อนข้างจะแน่ชัดว่ามันเกิดการเพิ่มระดับเนี่ยความเข้มของแก๊สในธรรมชาติมากขึ้นสาเหตุของแก๊สที่เพิ่มมากขึ้นในที่นี้คือแก๊สเรือนกระจกนั่นเองเกิดเนื่องจากการกระทำของมนุษย์จึงทำให้เกิดภาวะอุณหภูมิของโลกเปลี่ยนแปลงไปและระดับน้ำทะเลมากขึ้นนะคะนั่นก็คืออุณหภูมิของโลกมันเพิ่มขึ้นนะคะจากรูปนี้เนี่ยเป็นกราฟที่แสดงถึงการปล่อยแก๊สเรือนกระจกของมนุษย์เขาบอกว่าเอ๊ะโลกเราเนี่ยมันช่วยกันได้นะเพราะว่ามนุษย์เองทำทั้งนั้นเลยปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้นมาเนี่ยการกระทำของมนุษย์ทั้งนั้นเขาเลยบอกว่าน้ำทะเลที่เพิ่มขึ้นเพราะมนุษย์ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาแก้ปัญหาที่สาเหตุนั่นเราก็คือมาแก้ปัญหาที่มนุษย์นะคะจากการแก้ปัญหาที่มนุษย์เนี่ยเรารู้แหละว่าผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยมาทั้งด้านการเกษตรด้านทางระบบนิเวศด้านพลังงานด้านคมนาคมขนส่งผลกระทบต่อทรัพยากรน้ำและพื้นที่ชายฝั่งผลกระทบต่อสุขภาพและมนุษย์เราเนี่ยสามารถที่จะช่วยกันได้แน่นอนที่สุดหลังจากที่เกิดสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงโลกมันร้อนขึ้นแล้วเราควรจะทำอะไรเราควรจะเตรียมความพร้อมไหมไม่ใช่หนีอย่างที่ครูพูดในคาบที่แล้วใช่ไหมคะเราควรจะเตรียมความพร้อมและเราก็ควรจะต้องปรับตัวเพื่อรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเพื่อให้มันบรรเทาลดผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นได้นะคะวิธีการที่เขาแนะนำมาหรือเรารู้โดยทั่วไปแหละไม่ต้องมีใครแนะนำว่าเราจะมีส่วนร่วมได้ยังไงนั่นก็คือลดปริมาณการปล่อยแก๊สเรือนกระจกลดการผลิตสินค้าที่มันไม่ได้ประโยชน์อะไรนะคะสินค้าที่ทำให้โลกร้อนขึ้นนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าในปัจจุบันนี้เราลดหรือรณรงค์เรื่องของถุงพลาสติกใช่ไหมคะแม้แต่ในร้านสะดวกซื้อทั่วไปนักเรียนก็จะสังเกตเห็นแล้วว่าเขาเนี่ยช่วยกันรณรงค์โดยที่ไม่ให้เราเนี่ยใช้ถุงพลาสติกเลยเขาให้เราเตรียมถุงไปเองอันนี้เราก็ถือว่าเป็นการบรรเทานะคะและลดผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศซึ่งเราช่วยได้นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราควรจะต้องมาดูตัวเราว่าเราต้องปรับตัวนะคะให้ส่วนรวมมีความรับผิดชอบร่วมกันทั้งตัวเราและทั้งผู้อื่นด้วยครูก็อยากรู้จังเลยว่านักเรียนเนี่ยจะปรับพฤติกรรมของตนเองในเรื่องใดบ้างเพื่อที่จะลดปัจจัยที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศนะคะแล้วนักเรียนมีส่วนช่วยยังไงนะคะแนวทางในการลดปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศครูมองเห็นเนี่ยแล้วว่านักเรียนทำได้แน่นอนโดยการช่วยกันลดแก๊สเรือนกระจกซึ่งการที่ลดง่ายที่สุดก็คือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในชีวิตประจำวันเปลี่ยนจากการใช้รถยนต์ส่วนตัว มาใช้รถขนส่งสาธารณะตอนนี้นะคะระบบขนส่งสาธารณะเราไม่พูดถึงโควิด -19 นะคะเราพูดถึงโดยสภาพทั่วไปถ้าในเวลาปกติแล้วเนี่ยเราก็คือลดการใช้รถยนต์ส่วนตัวมาใช้รถขนส่งสาธารณะเพื่อประหยัดพลังงานคาพูลนะคะจะได้ไปร่วมกัน 2 ที่นักเรียนจะสามารถช่วยได้ก็คือลดการใช้ไฟฟ้าภายในบ้านนักเรียนก็จะเกิดความขัดแย้งในใจอีกแล้วว่าครูขาก็เนี่ยโลกมันร้อนขึ้นอุณหภูมิโลกมันร้อนหนูอยู่ไม่สบายแล้วหนูจะลดได้ยังไงคะก็ไม่เป็นไรละค่ะเราช่วยลดตามเท่าที่เราจะทำได้นั่นคือหมายความว่าเราอาจจะเรียนรู้วิธีการลดการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าว่าจะใช้อย่างไรให้เรานั้นประหยัดพลังงานขึ้นมาอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนช่วยของนักเรียนอย่างหนึ่งเปลี่ยนมาใช้พลังงานที่สะอาดใช้น้ำประปาก็คือใช้อย่างประหยัดนอกเหนือจากนั้นนักเรียนยังมีส่วนร่วมอีกเยอะแยะเลยก็คือลดปริมาณขยะภายในครัวเรือนปลูกต้นไม้ลดการเผาป่าจริงๆแล้วตรงนี้ข่าวออกทุกวันก็ยังมีการเผาป่าทุกวันนะคะอันนี้คือจิตสำนึกดังนั้นในกรณีที่เราเป็นผู้มีส่วนร่วมในสังคมตรงนี้ก็คือจะต้องปลูกฝังอะไรก็ตามที่นักเรียนมีส่วนช่วยได้ไปเห็นอะไรนักเรียนก็ตักเตือนได้บอกเขาได้นะคะถ้านักเรียนบังเอิญไปเห็นการกำจัดวัชพืชมันก็มีวิธีการกำจัดวัชพืชที่ถูกต้องโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะเราจะไม่ใช้ยาฆ่าอะไรคะที่เป็นสารเคมีเยอะแยะนักนะคะเราควรจะใช้ทางด้านชีวภาพช่วยกันการใช้ปุ๋ยหมักจากธรรมชาติก็จะช่วยได้เป็นอีกทางหนึ่งถ้าเราไม่เริ่มด้วยตัวเองแล้วใครจะไปเริ่มดังนั้นเนี่ยในแนวทางการช่วยเหลือและการตั้งรับผลกระทบที่เกิดจากสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปนั้นต้องเริ่มต้นจากตัวเราเองก่อนอย่าลืมนะคะเดินทางโดยใช้รถสาธารณะปั่นจักรยานในปัจจุบันนี้ก็หันกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะดูดีด้วยนะคะปรับปรุงอุณหภูมิของแอร์ให้เหมาะสมอาจจะช่วยบอกว่าโอ้ถึงเวลาแล้วนะควรจะล้างแอร์ได้แล้วเมื่อใช้ไฟนะคะหลังจากใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเสร็จเนี่ยนักเรียนก็ควรจะถอดปลั๊กไฟทุกครั้งนักเรียนคะการใช้ปลั๊กไฟที่ถูกต้องนักเรียนจะต้องลากสายออกมาให้หมดนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยพอหลังใช้แล้วเนี่ยนอกเหนือจากกดสวิตช์ธรรมดานักเรียนควรจะถอดปลั๊กทุกครั้งหลังจากเลิกใช้งานด้วยถึงจะเป็นการใช้ไฟฟ้าที่ถูกต้องนะคะเลือกซื้ออุปกรณ์และสุขภัณฑ์ที่ประหยัดน้ำนะคะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่เป็นมาตรฐานและประหยัดพลังงานสิ่งเหล่านี้นักเรียนไม่ได้เป็นคนซื้อเองแต่นักเรียนก็สามารถบอกคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะแนวทางการรับมือต่อผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นที่นักเรียนสามารถมีส่วนร่วมได้อีกก็คือการปรับตัวต่อสถานการณ์น้ำอุทกภัยและภัยแล้งเช่นเร่งฟื้นฟูป่าต้นน้ำพัฒนาแหล่งน้ำแล้วก็ชะลอปรับปรุงคุณภาพเพื่อเตรียมรองรับอุทกภัยคุณภาพของอะไรที่เราต้องเตรียมนั่นคือคุณภาพของลำน้ำนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าโดยทั่วไปเนี่ยเขาจะมีการขุดลอกคลองถามว่าขุดลอกคลองเพื่ออะไรผักตบชวาเนี่ยเจริญเติบโตได้เร็วมากก็จะมีการขุดลอกคลองการขุดลอกคลองเนี่ยเพื่อทำไมคะเพื่อเตรียมการรับมือจากอุทกภัยน้ำท่วมมาเนี่ยมันจะได้มีทางเดินของน้ำไปได้ทั่วถึงซึ่งเราเรียกนั้นว่า floodway นักเรียนคงเคยได้ยินตรงนี้แล้วการปรับตัวต่อสถานการณ์ทางด้านเกษตรและความมั่นคงทางอาหารนั่นเองการปรับปรุงคุณภาพของดินการพัฒนาเทคโนโลยีการเกษตรนะคะไม่ให้ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมสร้างเครือข่าย นักเรียนคะนักเรียนทำไม่ได้เองหรอกแต่นักเรียนสามารถสร้างเครือข่ายรณรงค์ได้สิ่งที่ครูพูดไปเนี่ยมันหมายถึงว่าไม่จำเป็นที่นักเรียนต้องทำแต่หมายถึงว่านักเรียนต้องมีความรู้นะคะสร้างกลุ่มสร้างเครือข่ายรณรงค์ได้จากสิ่งที่ครูพูดทั้งหมดนะคะรวมถึงแนะนำเรื่องอื่นๆเพื่อให้เกิดความสมดุลทางธรรมชาติในขณะเดียวกันเนี่ยการปรับตัวทางด้านสาธารณสุขนักเรียนจะต้องศึกษาข่าวสารแหล่งข้อมูลต่างๆทางด้านสาธารณสุขหาแนวทางป้องกันการเกิดการแพร่กระจายของพาหะนำโรคอย่างโควิด -19 ทุกวันนี้นักเรียนต้องหาทางป้องกันตัวเองถ้านักเรียนไม่ป้องกันตัวเองไม่เริ่มจากตัวเองแล้วใครจะป้องกันได้นะคะดังนั้นนักเรียนก็ต้องศึกษาเรื่องนี้ว่าการป้องกันที่ดีเนี่ยจากโรคภัยต่างๆเนี่ยป้องกันอย่างไรตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอนะคะนอกเหนือจากนั้นเนี่ยการรณรงค์ของประเทศของเราเนี่ยนะคะนอกเหนือจากตัวนักเรียนเองเนี่ยการวางมาตรการแนวทางการรับมือของประเทศของเราเนี่ยก็คือการจัดการทรัพยากรธรรมชาติฟื้นฟูแหล่งทรัพยากรธรรมชาติและระบบนิเวศที่เสื่อมโทรมมีการปลูกป่านะคะนักเรียนมีสังคมตรงไหนที่เขาไปร่วมกันปลูกป่าเราทำประโยชน์ให้สังคมได้เราก็ไปได้นะคะการท่องเที่ยวเหมือนกันการท่องเที่ยวที่ฮิตในปัจจุบันนี้หรือเป็นที่นิยมในปัจจุบันนี้ก็เป็นการท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์นะคะเราก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องของไฟป่านะคะพื้นที่ชายเลนต่างๆเนี่ยก็ช่วยกันฟื้นฟูนะคะไม่ให้ชายฝั่งนั้นถูกกัดเซาะทีนี้เนี่ยแนวทางการรับมือเริ่มจากตัวนักเรียนเริ่มจากประเทศและถามว่าองค์กรระหว่างประเทศเนี่ยเขาตื่นตัวไหมเรื่องนี้เรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะคะจะสังเกตว่ามีการประชุมระหว่างชาติเยอะด้วยสำคัญมากนักเรียนเคยได้ยินว่ามีการประชุมสุดยอดไหมคะไอการประชุมสุดยอดเนี่ยมันเรียกยังไงมันถึงว่าเป็นการประชุมสุดยอดนั่นก็คือองค์กรระหว่างประเทศเนี่ยตั้งขึ้นเตรียมรองรับเรื่องของสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมันเลยมีการตั้งกรอบอนุสัญญาสหประชาชาติที่เราเรียกว่า UNFCCC อันนี้คือกรอบอนุสัญญาของสหประชาชาติกรอบอนุสัญญาของสหประชาชาติเนี่ยเป็นกรอบอนุสัญญาว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนั่นเองนะคะแล้วถามว่ากรอบอนุสัญญานี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงเกิดขึ้นจากโครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติหรือที่เราเรียกในนามของ UNEP นั่นเองร่วมกันกับองค์กรอุตุนิยมวิทยาโลกนะคะหรือ WMO สององค์กรเหล่านี้ร่วมมือกันก็คือโครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติร่วมมือกับองค์กรอุตุนิยมวิทยาโลกจัดตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเป็นคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลเพื่อจัดการทางด้านสิ่งแวดล้อมว่าภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยเราจะมาจัดการและร่วมรับผิดชอบต่อสังคมได้อย่างไรนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อเขาตั้งมาวัตถุประสงค์เขาชัดเจนค่ะเขาก็ศึกษาวิเคราะห์ข้อมูลถึงการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลกนะคะเพื่อเตรียมการและกลยุทธ์ที่เป็นไปได้ในการบริหารจัดการสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะโดยในปีคศหรือคริสตศักราช 1990 เนี่ย IPCC นะคะซึ่งเป็นองค์กรที่จัดตั้งอยู่ในรูปของคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเพราะฉะนั้นเวลาที่นักเรียนเนี่ยไปศึกษาดูด้านภูมิอากาศนักเรียนเข้าไปในเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยานักเรียนไปศึกษาด้านนี้นักเรียนจะเห็นเลยว่าอ้างอิงจาก IPCC ดังนั้นครูจึงต้องเอาเรื่องนี้เข้ามาให้นักเรียนรู้ว่าระดับนี้เขามีการดูแลเหมือนกัน เพราะฉะนั้น IPCC คืออะไรนักเรียนทราบแล้วนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาได้จัดทำรายงานสรุปยืนยันว่ากิจกรรมต่างๆเนี่ยส่งผลกระทบต่อสภาพการเปลี่ยนแปลงนั้นจริงๆนะคะ ก็เลยมีการประชุม การประชุมครั้งนี้เกิดขึ้นเป็นการร่วมระหว่างรัฐบาลแน่นอนนักเรียนจะเห็นว่าเป็นการประชุมที่ให้ความสนใจกับประชาชนสภาพภูมิอากาศและได้รับความสนใจจากการประชุมของนานาชาติมากขึ้นจริงๆ จากจุดเริ่มต้นดังกล่าวเนี่ยนะคะที่องค์กร2องค์กรแล้วตั้งมาเป็นคณะกรรมการของ IPCC นะคะเกิดการประชุมระดับนานาชาติขึ้นเพื่ออะไรเพื่อหาแนวทางยับยั้งการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและป้องกันผลกระทบที่เกิดขึ้นกับมนุษย์นะคะโดยได้มีการลงนามรับรองอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรืออนุสัญญาเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 1992 ณ สำนักงานใหญ่องค์กรสหประชาชาติเลยนะคะที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกาหลังจากนั้นเป็นต้นมามีคนเริ่มต้นแล้วนี่คะให้ความสนใจแล้วนี่คะเมื่อมีจุดเริ่มต้นมันก็ตามมาแหละเพราะว่าทุกคนเห็นแน่นอนว่าสภาพภูมิอากาศมันเปลี่ยนแปลงไปทุกคนเห็นความสำคัญประเทศต่างๆนั้นก็อยู่ไม่ได้แล้วประเทศไทยอยู่ได้ไหมคะอยู่ไม่ได้ก็เข้าร่วมกลุ่มด้วยนะคะนักเรียนคงรู้ข่าวเมื่อปีหรือ2ปีก่อนเนี่ยเกิดการระเบิดครั้งใหญ่ที่ประเทศฝรั่งเศสซึ่งเขากำลังร่วมประชุมกันอยู่การประชุมนี้แหละค่ะเป็นการประชุมเรื่องของสภาวะแวดล้อมโลกซึ่งเขาจะไปแก้ปัญหากันอยู่แล้วก็เกิดการระเบิดอันนั้นนั่นเองนะคะในการประชุมเนี่ยเขาได้ทำการลงนามนะคะสัตยาบันในระหว่างประเทศนะคะว่าด้วยเรื่องของสิ่งแวดล้อมและการพัฒนาและการประชุมตัวนี้ถ้ามีเรื่องของสิ่งแวดล้อมเข้ามาการประชุมตรงนี้เขาเรียกว่าการประชุมสุดยอดโลกเพราะฉะนั้นเมื่อพูดถึงการประชุมสุดยอดโลกเป็นการประชุมเกี่ยวกับอะไรนั่นคือเป็นการประชุมเกี่ยวกับการแก้ปัญหาเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและการรับมือถ้านักเรียนศึกษาดูและเข้าไป search ดูในเว็บไซต์หรืออินเทอร์เน็ตนะคะถึงแนวทางการป้องกันของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกนักเรียนจะเห็นเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านอะไรคะพลังงานโลกนั่นคือกระทรวงพลังงานก็มีแผนและมีแนวทางเหมือนกันกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ทำแนวทางการพัฒนาเช่นเดียวกันไปดูเถอะค่ะหน่วยงานไหนก็ทำเรื่องของแนวทางการรับมือนะคะร่วมกันถ้านักเรียนเคยได้ยินคำว่าคาร์บอนเครดิตนักเรียนคงรู้แล้วว่ามันคืออนุสัญญาหนึ่งที่รับผิดชอบต่อส่วนรวมของสังคมโลกประเทศไหนก็ตามที่ปลดปล่อยพลังงานซึ่งเกิดจากอะไรคะการใช้พลังงานมากๆเนี่ยปลดปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาใช้พลังงานมากประเทศนั้นจำเป็นจะต้องช่วยเหลือเกื้อกูลประเทศอื่นๆนะคะมาอยู่ในรูปของคาร์บอนเครดิตคำว่าคาร์บอนเครดิตนับตามอะไรก็นับตามปริมาณของแก๊สคาร์บอนไดที่ปลดปล่อยออกมาคุณปลดปล่อยมากใช่ไหมคุณต้องรับผิดชอบต่อสังคมดังนั้นคุณต้องไปช่วยเหลือพัฒนาประเทศอื่นๆปลดปล่อยมากช่วยมากปลดปล่อยน้อยก็ช่วยน้อยนั่นเองหน่วยงานองค์กรภาครัฐในส่วนของเราเนี่ยนะคะเตรียมรับมือกับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศนี้อย่างไรเพราะฉะนั้นเนี่ยในประเทศของเราเองก็เลยมีแผนแม่บทรองรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในปัจจุบันนี้เป็นแผนรองรับนะคะการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศปีพ.ศ. 2554 ถึง 2593 นะคะแผนแม่บทนี้รองรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของไทยเป็นแผนงานที่บูรณาการนโยบายและแผนการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเข้าด้วยกันเลยเขาบูรณาการเอาเลยนะคะจุดประสงค์ก็คือเพื่อสนับสนุนและเริ่มเตรียมความพร้อมในการรับสภาพหรือรับมือต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเพื่อให้สอดคล้องกับบริบทของเศรษฐกิจไทยวัฒนธรรมไทยและปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโดยหลักการของเขาทำเนี่ยยึดแนวคิดสนับสนุนภาครัฐ และก็การเร่งให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและส่งเสริมห้างหุ้นส่วนหรือหุ้นส่วนต่างๆระหว่างภาครัฐภาคเอกชนและประชาสังคมเพราะฉะนั้นเนี่ยทำคนเดียวไม่ได้ทำองค์กรภาครัฐอย่างเดียวไม่ได้รณรงค์ทางด้านอะไรคะเอกชนเข้ามาด้วยรวมทั้งประชากรของสังคมส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนที่เข้มแข็ง ไปพร้อมๆกับการใช้หลักผู้ก่อมลพิษเป็นผู้จ่ายอย่างที่ครูบอกนั่นเองก็คือคาร์บอนเครดิตนะคะเขาแบ่งแผนการปฏิบัติงานออกเป็น3ระยะได้แก่ระยะสั้นระยะกลางและก็ระยะยาวนะคะเตรียมการสำหรับการติดตามประเมินผลทุกๆ10ปีเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพในการทำงานนั่นเองนะคะวิสัยทัศน์ของแผนรองรับตัวนี้ขององค์กรภาครัฐของประเทศไทยเนี่ยมีแผนงานและแนวทางในการเตรียมพร้อมการรับมือต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสามารถนำแผนงานนี้ไปใช้ได้นักเรียนไปหาดูได้นะคะรวมถึงการเสริมสร้างความสามารถในการพัฒนาสู่เศรษฐกิจพอเพียงและการใช้สังคมคาร์บอนต่ำมีประโยคนี้เข้ามาเพราะฉะนั้นศัพท์คำนี้นักเรียนก็ต้องรู้จักนะคะส่วนตัวพันธกิจเนี่ยก็ทำให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมีความพร้อมในการจัดการกับผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนั่นเองนะคะส่งเสริมให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเข้ามามีส่วนร่วมในการลดการปล่อยแก๊สเรือนกระจกนะคะบนพื้นฐานของการพัฒนาที่ยั่งยืนเห็นไหมคะมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนและมีการใช้ประโยชน์ร่วมกันนะคะในบริบทของสังคมไทยเราเนี่ยเราช่วยเหลือกันอยู่แล้วตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและวิถีชีวิตของคนไทยนั่นเองตัวจุดนี้เป็นจุดเน้นนะคะของการศึกษาในปัจจุบันนักเรียนต้องรู้ว่าแผนแม่บทของเราเราจะทำอะไรเนี่ยเราก็ยึดตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะพัฒนาความรู้และกลไกในการกระตุ้นให้เกิดแผนบูรณาการเพื่อแก้ไขปัญหาและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างมีประสิทธิภาพในทุกระดับนั่นเองตลอดจนร่วมมือกับประชาชนในสังคมของการอะไรคะการแก้ปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโดยไม่ทำให้เกิดผลกระทบเชิงลบต่อการพัฒนาเศรษฐกิจจะทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ให้กระทบต่อเศรษฐกิจแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนจะสังเกตจากตัวเราง่ายๆเลยตอนช่วงเวลาเนี้ยเศรษฐกิจของเราเป็นอย่างไรแล้วมาเจอกับสถานการณ์โควิดอีกแล้วครูอดจะโยงไม่ได้เลยแต่การแก้ไขอะไรของรัฐบาลเนี่ยยังต้องนึกถึงสภาพเศรษฐกิจจะหยุดเลยไหมร้านค้าต้องหยุดหมดทั้งหมดไหมกิจการต่างๆต้องหยุดไหม ทำไมจึงไม่ให้หยุดหมดแน่นอนมันกระทบต่อเศรษฐกิจหลักอะไรก็แล้วแต่ต้องตามเศรษฐกิจด้วยเราจะไม่ให้มีผลกระทบมากนักนะคะแล้วไม่ให้กระทบต่อวิถีชีวิตและการดำรงชีวิตทางด้านสังคมตลอดจนถึงสิ่งแวดล้อมนะคะนอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยพันธกิจที่รัฐบาลทำตั้งแผนแม่บทขึ้นมาเนี่ยเพื่อส่งเสริมปรับปรุงโครงสร้างด้วยทางสังคมเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันอุปสรรคในการพัฒนาความสามารถในการแข่งขันและการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยเข้าสู่สังคมคาร์บอนต่ำจุดประสงค์เขาก็คือเพื่อร่วมมือกับประชาชนสังคมโลกนะคะการแก้ไขปัญหาสภาพภูมิอากาศโดยไม่ทำให้เกิดผลกระทบเชิงลบต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมไทยส่งเสริมปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจและสังคมไทยเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันอุปสรรคต่อการพัฒนาและความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยในการเปลี่ยนแปลงประเทศสู่สังคมคาร์บอนต่ำและทำหน้าที่เป็นแผนงานและกลไกในการแก้ปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของไทยนะคะทุกภาคส่วนนั้นปฏิบัติร่วมกันหมดเลย อันนี้คือเป็นจุดประสงค์ต่างๆนะคะซึ่งนักเรียนสามารถเรียนรู้ได้นะคะจากสไลด์ที่ครูให้ไปนี่เองนะคะสุดท้ายเลยนะคะการทำงานทุกอย่างนั้นก็คือต้องการพัฒนาให้มีความยั่งยืนโดยสอดคล้องกับการอะไรคะการแก้ไขปัญหาและความพยายามในการแก้ไขปัญหานี่คือเจตนานะคะของรัฐบาลเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศประชาคมระหว่างโลกและเปลี่ยนแปลงประเทศไทยไปสู่คาร์บอนต่ำสอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ GDP ต้องสูงใช่ไหมคะนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าค่าเศรษฐกิจของประเทศไทยเวลาเขารายงานข่าวเขารายงานไปเรื่องของค่า GDP ก็คือค่าการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจนั่นเองจะทำอะไรไม่รบกวนเศรษฐกิจประเทศหรือถ้าจะรบกวนต้องรบกวนน้อยที่สุดแต่เราต้องไม่ละเลยในการดูแลหรือการเตรียมความพร้อมในการรับมือนะคะดังนั้นไม่ว่าจะเป็นทางด้านไหนทุกภาคส่วนทุกองค์กรตัวนักเรียนสังคมรอบตัวเราเองนะคะประเทศครอบครัวนะคะหรือแม้แต่องค์กรโลกก็มีส่วนร่วมในการรองรับการรับมือผลกระทบที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศในเมื่อโลกร้อนด้วยมือเราเราก็ต้องแก้ไขปัญหาด้วยมือเราเช่นเดียวกันสำหรับวันนี้นะคะในแนวทางการรับมือเพื่อรองรับผลกระทบที่เกิดจากสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงไปครูขอทำความเข้าใจว่าอะไรก็ตามสามารถเริ่มต้นที่ตัวเราตัวเราสำคัญที่สุดนะคะดังนั้นโลกสวยด้วยมือเรานะคะนักเรียนมีส่วนร่วมอยู่แล้วนะคะไม่มากก็น้อยขอให้นักเรียนช่วยรณรงค์ในครั้งนี้ด้วยแล้วก็กลับไปทบทวนให้ดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน